เชื่อไหมว่า1ดวงชะตาคุณสามารถดูได้ไปถึงการเงินของคู่คุณเลยนะอันนี้พิมพ์บอกเคล็ดให้คุณเลยนะในเรือนชะตาอย่างปัตตานีเนี่ยถ้าคุณจะดูว่าการเงินของคู่เนี่ยนะดีหรือไม่ดีเนี่ยคุณจะต้องจับสัมพันธ์ว่าเนี่ยการเงินของคู่ก็คือมรณะของคุณเนี่ยการเงินของคู่มรณะของคุณดาวมรณะของคุณเนี่ยมาอยู่ในเรือนปัตตานีเหมือนการเงินมาทับคู่เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยนะ25 สิงหาคมเป็นต้นไปการเงินของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาเด่นกับตัวคุณเองดีมากอันนี้คือเคล็ดลับของโหราศาสตร์เลยนะ1ดวงเดียวเนี่ยสามารถดูไปถึงคู่ครองการเงินของคู่บ้านของคู่ต้องเป็นคู่กันจริงๆแล้วนะถึงจะดูได้เพราะฉะนั้นพิมพ์ต้องบอกว่าหลัง25 สิงหาเนี่ยการเงินของคู่คุณจะดีขึ้นมามากเพราะฉะนั้นในเวลานี้คุณเองจะต้องรู้ไว้เลยว่ารักษาความสัมพันธ์กับคู่ครองกันเข้าไว้ จะภรรยาจะสามีจะคนในครอบครัวก็ได้ต่อให้เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันเนี่ยจูงมือกันเข้าไว้ผิดถูกให้อภัยกันตอนนี้เนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยว่าเงินจะเข้ามาจากทั้งคู่ความโชคดีจะเข้ามาจากทั้งคู่หรือคุณน่ะไปติดต่อกับลูกค้าคุณเนี่ยความโชคดีหรือเงินทองจากลูกค้าคุณจะหลั่งเข้ามาตั้งแต่วันที่25 สิงหาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณเองก็มีดาวคู่มิตรใหญ่ที่ทับลัคนาที่ดีแถมการเงินของคู่ก็มีวาสนาบารมีขนาดนี้จากนี้เป็นต้นไปพอกันยาตุลาพฤศจิกามันจะเป็นช่วงโอกาสทองของคุณที่ยาวมากเลยนะพิมพ์ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้คุณจะสามารถที่จะมีโอกาสในธุรกิจในอะไรเพิ่มซึ่งน้องแจกันเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยหยุดชะลอนิ่งแล้วเป็นต้นตำรับของเจ้าพายุที่ทำสุด ลงสุดเหนื่อยสุดแล้วเวลาสำเร็จก็สุดเช่นกัน